สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะฮะมารีวิวนะครับเป็นสินค้าเครื่องบิน บังคับวิทยุนะครับเป็นเครื่องบินฝึกเล่นขนาดเล็กนะครับก็ราคาไม่แพงมากนะครับ อันนี้จะเป็นรหัส รุ่น FX803 นะครับเป็นรุ่น Piper นะครับ J3 ขับนะครับ Easy to Fly นะครับเป็นเครื่องบิน ขนาดเล็กระบบ2 Channel นะครับก็จะเป็นสีเหลืองตามภาพนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่อง ให้ดูนะครับผม นะครับแกะกล่องก็จะมี เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ทรงแบบนี้นะครับลำก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุนะครับเป็นโฟม EPP นะครับเป็นโฟมฉีดนะครับ สังเกตนะครับเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับเกือบจะทุกรุ่นนะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นราคาหลักหมื่นก็ตามนะครับก็ยังคงจะใช้วัสดุเป็นโฟมนะครับหนึ่งลักษณะ คุณสมบัติของมันคือเบานะครับโฟมเบานะครับแต่ไม่ใช่โฟมทั่วไปที่เราเห็น โฟมกล่องลังอะไรงั้นไม่ใช่นะครับพวกนี้มันเป็นโฟมฉีด เนื้อมันจะเหนียวแน่นนะครับ นะแล้วก็เบาสาเหตุที่ไม่ใช้พลาสติกก็คือหนึ่งมันน้ำหนัก มากนะครับและอุปกรณ์ที่ต้องใส่นั้นมันก็จะต้อง เป็นอุปกรณ์ที่ แรงมากๆนะครับมันก็จะเปลืองต้นทุนในการผลิตนะครับก็ใช้เป็นโฟมนะครับอุปกรณ์พื้นฐานก็ง่ายๆ แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ราคาพันนิดๆนะครับ ถามว่าพันนิดๆลำขนาดนี้นะครับก็ ถ้ามองถึงราคาแล้วอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าพูดถึงความสนุกความฝึกทักษะ ครับกับการบินอรรถรสที่ได้นะครับผมว่าคุ้มนะ กล่องนี้ไอ้ซองนี้นะครับมีอะไร สายชาร์จ USB นะครับ ขาล้อนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยลงจอดนะครับ แต่ลักษณะพื้นแบบนี้ก็ลงจอดด้วยล้อไม่ได้นะครับก็ต้องรับเอา นะครับเวลาบินก็พุ่งเอานะครับก็สามารถที่จะวิ่งขึ้นจากพื้นได้นะครับใช้ ระยะเวลาวิ่งขึ้นไอระยะทางวิ่งขึ้นไม่เกิน50เมตรนะครับขึ้นเลย นะครับ ไม่ใช่ไม่เกิน50เมตรไม่เกิน10เมตรนะครับ50เมตรมันก็ไกลไปนะครับ10เมตรก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับจากนี้ไปตรงนู้นแค่นั้นเอง นะครับก็พุ่งขึ้นได้เลยวิ่งขึ้นได้เลย นะครับแล้วก็จะมีใบพัดสำรองนะครับ2ชิ้น แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ 3.7 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์เป็น LiPo 1 เซลล์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวเนี้ยมันเคยมีรุ่นก่อนๆนู้นนะครับ มันจะเป็นไม่ได้เป็นแบตแยกแบบนี้มันเป็นแบตอยู่ในตัวนะครับ ไม่สามารถแกะออกมาชาร์จได้นะครับ เวลาจะชาร์จก็ต้อง เสียบชาร์จผ่านรีโมทนะครับ ซึ่งมันเปลืองถ่านรีโมทด้วยนะครับ และถ่านรีโมทมันก็ ใช้ถ่านจำนวนเยอะนะครับ 6 ก้อนนะครับ รุ่นเก่ามันเป็นรีโมทใหญ่ อันนี้ก็รีโมทเล็กลงนะครับ ใช้ถ่าน 2 ก้อน เวลาชาร์จก็ชาร์จกับที่ชาร์จ power bank มือถือก็ได้ หรือชาร์จกับ ไฟบ้านก็ใช้อะแดปเตอร์มือถือนะครับ ในการชาร์จนะครับ อันนี้ใส่ถ่านนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ตรงนี้จะมีสวิตช์นะครับ ก็เลื่อนไปที่ off ไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ ก็เสียบแบต ก็ยัดลงไปนะครับ เก็บสายไฟลงไปด้วย เดี๋ยวนะ ยัดสายไฟก่อน นะครับ แล้วก็ล็อก โอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อรีโมทนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อรีโมทนะครับ ก็ เปิดมาที่ on นะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ มีจุดเล็กๆอยู่นะครับ จากนั้นก็เปิดรีโมท นะครับ มันก็เชื่อมนะฮะ ดันนะครับขึ้นแล้วก็เอาลงหนึ่งครั้ง ใบพัดขับเคลื่อนนะครับ จะใช้2ตัวที่ปีก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ใบพัดหลอกนะครับ มันจะเอาไว้ ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัว ต้านลมนะครับ เวลาที่เราจะล่อนกลับมาจอดนะครับ มันจะช่วยถ่วงให้การล่อนนั้นช้าลงนะครับ ถ้าสมมุติเราไปดึงออก มันจะบินเพี้ยนเลยนะครับ บินยากเลย นะครับ ใส่ไว้นะครับ ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ เป็น2 channel นะครับ เนี่ยนะครับก็การเล่นก็ลักษณะแบบนี้ พื้นที่แบบนี้ก็ฝึกเอานะครับแล้วก็ใช้มือรับเอาจะง่ายนะครับปลอดภัยถ้าลงกับพื้นบางครั้งหัวทิ่มหัวอะไรมันก็จะเป็นรอยเป็นอะไรไม่สวย ครับแต่อันเนี้ยตกได้นะครับไม่เป็นไร นะครับน้ำหนักของมันเบานะครับโดยการตกโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ทำให้เครื่องบินเสียหายนะครับเว้นแต่มือบอลนะครับไปทดสอบความแข็งแรงเอามือไปหักนี่หักเปาะเลยนะครับ โอเคไปต่อได้นะครับ นะครับตัวนี้ก็บินไกลประมาณ100 เมตรนะครับเนื่องจากเครื่องบินมันเล็กนะครับเราไม่ต้องอยากบินไกลมาก ถ้าเราบินไกลมากๆมันจะมองไม่เห็นนี่แค่นี้ก็สูงแล้วนะครับค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป อันนี้ก็ล่อนนะครับ ระยะเวลาการบินเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับฝีมือถ้าหัดแรกๆก็บินไปตกไปก็แป๊บเดียวนะครับแบตหมด แต่ถ้าบินเก่งๆนะครับใช้อัตราล่อนเอานะครับพยายามขึ้นสูงๆแล้วก็ล่อนให้เป็นมันก็ จะได้นานนะครับ อันนี้ผมบินที่แคบๆนะครับ ก็อย่าไปเลียนแบบตามผมนะครับ เป็นไงนะครับ แรกๆเห็นขนาดกับราคามันก็อูหูนะฮะแต่พอเห็นการบินแล้วเป็นไงครับชอบไหมฮะ นะครับเวลาเราจะ วนกลับนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ นี่นะครับวนกลับก็ค่อยๆเบา เลี้ยงเลี้ยง อันนี้ พลาดตก <laughs> เลี้ยงลืมเร่งนะครับมันก็ตกก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเอาใหม่ นะครับการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ไปใหม่ได้นะครับตกก็บินใหม่ได้นะครับไม่เสียอารมณ์ ครับอันนี้จะค่อยๆไต่ระดับนะครับเราก็ค่อยๆวน โคจรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะล่อนนะครับ ล่อนกลับมา นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับผม ป้าย ไม่แน่ใจนะครับว่าบินง่ายนะครับ ราคา 1,200 นะครับ แต่ว่าตกแล้วบินใหม่ได้เรื่อยๆครับ ดีกว่าคุณ ยังไม่เคยเล่นนะครับ แล้วแบบ ไปเห่อเงี้ย มีตังอย่างเดียวนะครับ อยากได้ใหญ่ๆ นะครับ ซื้อมาบินไม่ได้นะครับ ใหญ่ๆ ตกมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อมา 7,000 ตกมาก็หายไป 7,000 อ่ะ ตกทีเดียวก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าอย่างนี้คุณ1,000เดียวคุณตกเป็น10รอบคุณก็บินได้ นะครับ อันนี้ค่อยๆล่อน ค่อยๆวนนะครับ กลับมา โอเคนะครับ รุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้นะครับ ก็ราคา 1,200 บาทนะครับ ก็โทร add ไลน์ทักแชท add ไลน์นะครับ สั่งซื้อได้นะครับผม นะครับ โอเคครับผม